เอ้ย
สวัสดีครับนะปุงลูกกำนัน
เออ
แล้วก็อ่ะพ่อ
เอ้ยจะชกพ่อมันบอก
เอาพ่อ
โอ้ย
ทักทายแบบแมนๆเลยหมาชนหมา
อ๋อ เอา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 
เอ้ย เอ้ย
โอ้ยไอ้เหมือน
โอ้ย
ไอ้บ้าโอ้ยเฮ็ดหยังเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วมันก็พลาดแล้วนะ
โอ้ย
ต้อม
โอ้ย
บ่ได้พ้อกันโดนเลยหล่อคือเก่าเลยเนาะ
น่า
อ้าวอ้าวอ้าวแห้งเช็ดหนามันแห้งเลอะตัวนี้เป็นอย่างเนื้อตัวทั้งม่อมแม่มจังซีล่ะ
อืม
โอ้ยนะปุงครับพอดีมือเนี่ยลูกค้าหลายครับผมนี่ซ่อมรถจนปวดโตไปเบิดเลยเนี่ยกะว่าตอนแรกสิไปให้สาวๆนวดให้จักหน่อยแน่
เฮ้ย
เปิดร้านขายของบ่แม่นบ่
อ๋อ พ่อ พอดีเศรษฐกิจมันย่ำแย่เลยครับผมเลยต้องผันตัวมาเป็นนายช่างซ่อมรถนี่เลยครับเฮ้ยให้มันแม่นๆสมกับความเป็นชายชาตรีของผมเลยครับพ่อ
จังสันดีเลยไปเบิ่งรถให้แน่ ขับรถจากบ้านนาแกบจากมันเป็นอีหยังติดติดดับดับตอนแรกก็ไปซ่อมอยู่ร้านอยู่ โตนี่เป็นสั่งใหญ่ดีแล้วล่ะ ลุงไม่ต้องเสียเงินเอ้ ลุงก็ได้สั่งได้เลย สั่งใหญ่นะนี่
ซ่อมเลยซ่อมเลย
ซ่อมเลย
มันดับดับติดติดมันคาน
เออ
ซ่อมให้มันดับอย่างเดียวมันจะได้บ่ต้องติดติด
แหม เหมือนกับว่าไปตัวเนาะ
เฮ้ย กระโปรงรถก็บ่เคยเปิดเนาะเคยใส่แต่กระโปรง หยอก <laughs> เอ้ยว่าไงอ่ะ ว่าไง
เออเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
ลุงซอยมามามาออกไป
อ่ะครับครับ
ถอยถอยถอย
อ๋อ หลุนไม่เนาะเฮ้ย
นี่ มันต้องเจ้าของเด้ถึงสิหู
โอ้มันก็บ่ได้ยากเด้ครับเนี่ย
เออ เบิ้ง
สบาย
ยัง
หยอกโอ้
โอ้ย
ย นายสั่งมันสิมาโดดจังไหนแล้วนี่
ตกอกตกใจ อุ้ย
ยอกหลายเถื่อแท้
เรียบร้อย
แล้วละบ่
เรียบร้อยครับ
รถมันเป็นหยัง
โอ้ยรถมันเก่าแล้วครับลุงกำนันเฮ้ยแบตมันอาจจะเสื่อมนะครับเบิ่งจากทรงแล้วเนี่ยน่าจะสตาร์ทบ่ติดแต่ว่าถ้าสตาร์ทบ่ติดเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงครับผมแนะนำเลย เอิ้นรถยก
ลองดีกว่า
ลองดู
สาธุไอ้ติดเด้อ เฮ้ย เฮ้ย
เออ
เฮ้ย ติดแล้วติดแล้วบักต้อม
โอ้
เก่งแท้บักต้อมขอบใจหลายๆเว้ย
ย
บอกแล้ว
นายสั่งนี่มันเก่งยี่หลีลูกผมลูกผม
โตเฮ็ดได้จังใดนี่
บ่รู้เฮ็ดไปมั่วๆ
ตำโป๊กตำโป๊กตำโป๊กทั้งสายทั้งโยกทั้งเต้นทั้งร้องอะถูกใจพี่อะได้แต่มองอะชอบเขาพี่อะเอาแต่จ้องถ้าพี่รักน้องต้องมัน